วัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นำคุณผู้ชมมาที่วิสาหกิจชุมชนต้นกล้าค่ะซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านแป้งอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีค่ะซึ่งวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้ค่ะมีการรวมกลุ่มคนในชุมชนนะคะผลิตหมี่กรอบค่ะเพื่อวางขายในชุมชนท้องถิ่นต่อไปค่ะเราจะมาดูความสำเร็จของชุมชนนี้ค่ะว่าเขามีความสำเร็จอย่างไรบ้างกับการผลิตหมี่กรอบเพื่อออกจำหน่ายเป็นการสร้างรายได้และสร้างความยั่งยืนให้แก่คนในชุมชนค่ะค่ะคุณผู้ชมคะและขณะนี้ค่ะดิฉันอยู่กับคุณประภาพรหว่างแทนค่ะประธานวิสาหกิจชุมชนต้นกล้าหมี่กรอบค่ะรวมถึงคุณจริยานุชพงศ์ค่ะหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชนรักษาราชการแทนพัฒนาการจังหวัดสิงห์บุรีค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะค่ะขณะนี้เราก็อยู่กันในวิสาหกิจชุมชนหมี่กรอบค่ะต้องถามท่านประธานวิสาหกิจชุมชนต้นกล้าค่ะที่มาของการรวมกลุ่ม
ค่ะ
ของวิสาหกิจชุมชนต้นกล้าค่ะเกิดจากการรวมกลุ่มอย่างไรบ้างคะค่ะ
ก็ตอนแรกก็ยังไม่มีอะไรจะทำกันใช่ไหมคะหน้าน้ำตอนน้ำท่วมปีห้าสี่อะค่ะ
ค่ะ
น้ำท่วมหนัก
ค่ะ
ก็ไม่รู้จะทำอะไรกันเนาะ พืชไร่ก็เสียหายหมด ก็เลยคิดว่าจะทำอะไรดีที่จะเสริมรายได้ของเรา ก็เลยลองทำหมี่กรอบดูอะค่ะ ลองทำ ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าใส่อะไรบ้างนะคะ ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ใช้เวลาอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง พอได้แล้วก็ลองทำไปขายดู ไปขายด้วยตัวเองก่อนที่วัดอัมพวันค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ว่าเออ ก็เห็นว่าโอเคตลาดพอได้ แล้วก็สินค้ามันสามารถจะเก็บได้หลายวันใช่ไหมคะ
ค่ะ
พี่ก็เลยมีความคิดว่าเราน่าจะทำไปส่งหลายๆร้าน เราไม่ต้องมานั่งขายเองอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ลองไปส่งดู ตามร้านใกล้ๆก่อน ริมสายเอเชียแหละค่ะ
ค่ะ
ตามปตท.ทุกปั๊ม ก็ไปส่งทุกร้านน่ะนะคะ รับบ้างไม่รับบ้างก็แล้วแต่บางร้าน แล้วก็แล้วแต่ข้อตกลงว่าจะขายสดขายขายเชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือจะไปวางฝากขาย
ค่ะ ค่ะ
แล้วแต่เราว่าตกลงกับทางร้าน
ค่ะ
ตอนแรกๆก็มีอยู่ สองสาม ร้าน แล้วก็ ตอนแรกเขาก็ไม่รับบ้างไม่รับบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอเจ้าที่รับขายดี ขายดีเขาก็สั่ง สั่งเยอะทีนี้สั่งเยอะเลย แล้วก็ขยายไปเรื่อยๆ ขยายตลาดไปเรื่อยๆ ไปเสนอทุกร้านที่เรารู้ว่าเป็นร้านของฝาก เราก็เสนอไปเรื่อยๆ ปรากฏว่าปีเมื่อปีห้าสี่แล้วก็ปีห้าห้าน่ะ ขายดี ขายดีมากเลย พี่ก็ขยายจากจังหวัดสิงห์ไปอ่างทอง ไปอ่างทอง
อืม
ทีนี้ก็ ทำขายดีมากขึ้นก็ทำไม่ทันแล้ว ตอนแรกทำกันอยู่แค่สองคนแม่ลูก แล้วก็มาป้ามานะสี่คน หนักๆเข้าขายดีมากๆก็รวมกลุ่ม
ค่ะ
ก็เอาข้างๆบ้านก่อน ก็ให้เพื่อนบ้านมาช่วยทำให้หลังคาเรือนละคน
ค่ะ
ก็ให้วันละสามร้อยก่อน ทีนี้เราก็มาตั้งกลุ่มกันเป็นกลุ่มวิสาหกิจ
อืม
ตอนแรกไปจดทะเบียนโอท็อปก่อนนะคะ โอท็อปเพื่อที่จะออกงานตามโอท็อปต่างๆ ค่ะ ตอนนี้ก็ลูกค้าก็เยอะ แล้วก็ขยายไปถึงอยุธยา สระบุรี อ่างทอง ชัยนาท ตอนนี้ไปถึงธนบุรี เพชรบุรี กาญจนบุรี เหนือสุดก็ตาก
อืม
แล้วก็มีเลยเป็นเอเย่นใหญ่กำลังติดต่อมา
ค่ะ
ค่ะ พิษณุโลกนี่ก็หลายเจ้า
ค่ะมีสูตรอยู่แล้วหรือว่าได้สูตรมาจาก
เออเรื่องสูตรนี้นะคะ เดี๋ยวบอกเลยตรงนี้มันของเราจะทำไม่ให้เหมือนคนอื่นเขา เพราะว่าหมี่กรอบส่วนใหญ่เนี่ยก็จะทำเหมือนเหมือนกัน
อืม
ทีนี้เราทำเหมือนคนอื่นก็ขายได้แต่ก็ไม่ดี
ค่ะ
ใช่ไหมคะ พี่ก็เลยดัดแปลงคิดว่าเราจะทำยังไงที่ไม่ให้เหมือนคนอื่นเขา แล้วก็ให้เป็นที่นิยม
อืม
แล้วก็เป็นที่รู้จักในสินค้าของเรา
ค่ะ
พี่ก็เลยคิดคนไทยนี่ชอบทานสมุนไพร
อืม
พี่ก็เลยดัดแปลงจากสีม่วงนี่จะเก็บดอกน้ำอัญชัน เก็บดอกอัญชันนะคะ
ค่ะ
มาต้มเคี่ยวเอาน้ำ ใช้กระทะหนึ่งจะใช้ประมาณครึ่งกิโล แล้วก็ตากแห้งแล้วเราก็มาทำน้ำผสมไว้เป็นสีม่วงจะแทนแทนเป็นดอกอัญชันค่ะสีม่วงนะคะ
ค่ะ
ส่วนสีแดงนี่จะใช้ดอกกระเจี๊ยบแห้ง มันจะมีรสเปรี้ยวอยู่แล้วพวกนี้
ค่ะ
เราก็จะใส่น้ำมะขามเนี่ยให้มันน้อยลง
ค่ะ
ถ้าเป็นมะขามเปียกก็จะไม่มีสีเลย จะออกธรรมชาติเลย ดั้งเดิมก็เหมือนกันจะเป็นธรรมชาติ ซึ่งเกิดจากซอส
ค่ะ
ของเราจะเป็นสมุนไพร แล้วก็สีมันน่ารับประทาน ใช่ไหมคะ แล้วก็ถึงได้ขายดี แล้วก็ไม่เหมือนใคร แต่ตอนนี้จะว่าไม่เหมือนก็ไม่ได้แล้วนะ ประมาณสิบเจ้านะที่ทำเหมือนเราแล้วตอนนี้
ค่ะ
แข่งขันกันอยู่ แต่ว่าต้นกล้าก็ครองตลาดไว้แล้ว
ค่ะ ค่ะต้องถามอีกนิดนึงแรกเริ่มเลยเนี่ยประสบปัญหาใดบ้างคะในการที่เพราะว่าเป็นการเปิดตลาดใหม่ก่อน่ที่จะมีการมีการนำไปส่งร้านค้าแล้วก็ได้รับความนิยมก็คือขายดีเนี่ย
ค่ะ ใช ค่ะ
แรกๆเลยประสบความสำเร็จยังไง
ทุนค่ะทุน
ค่ะ
<laughs> ตอนแรกเมื่อปีห้าสี่นี่ยอมรับเลยจนมาก
ค่ะ
จนมาก พูดไม่อายเลยนะคะ กู้หมวกกันน็อก
อืม
กู้หมวกกันน็อก ตอนหลังๆก็เราทำดีขึ้นใช่ไหมคะ พอขายดีขึ้นเราก็เริ่มมาพัฒนา ทีนี้มีโครงการของเงินกองทุนต่างๆของสตรี
ค่ะ
พี่ก็ได้ใช้บริการเขาอยู่นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ แล้วก็ได้คืนทุกปี ปีนี้ก็เตรียมไว้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
กิจการเราก็เจริญมากขึ้น ตอนแรกนะคะ ตรงเนี้ยเป็นที่จอดรถเล็กๆ เล็กๆเลย เรียกว่าเล็กๆเลย ก็ขยายมาทีละห้อง ทีละห้อง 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 แล้วก็ได้ซื้อรถส่งไปทั่วประเทศตอนนี้ก็มีอยู่สามคัน
ค่ะ
ค่ะ ก็ผลมาจากทำเนี่ยแหละค่ะค่ะ
ใช้เวลา นานไหมคะ ใช้เวลานานไหมคะถึง
ใช้เวลา
เปิดตลาดได้
อ๋อ เรื่องเปิดตลาดนี่มันอยู่ที่ตัวเรา เราอยากได้ลูกค้ามากเราก็หามากๆ วันหนึ่งแล้วก็จะได้สี่เจ้าห้าเจ้าแล้วแต่เรา ถ้าเราอยากจะได้ทั่วประเทศเราก็ต้องไปทั่วประเทศ เราถึงใช้เวลาพูดถึงจะใช้เวลาเนี่ยพี่ใช้เวลาอยู่ประมาณสองปี
ค่ะ ค่ะ ไม่แรกเริ่มเลยอ่ะก่อนที่จะมีการขยายสู่ตลาดข้างนอกนำไปวางที่ร้านค้าใช้เวลานานไหมคะในการที่จะสามารถประสบความสำเร็จในการที่เป็นที่ยอมรับของผู้บริโภค
ของพี่ปีเดียว
อืมค่ะ
ของพี่ปีเดียว
ค่ะ
ไม่ถึงปีด้วยซ้ำมั้ง
ค่ะ
รู้สึกว่าทำก็ work เลย
ค่ะ
ทำทีแรกก็จะประสบปัญหาเรื่องลูกค้านี่แหละ เราไปส่งเขาไม่จ่ายเงินสดนะคะ
ค่ะ
คือคุณต้องไปวางไว้ก่อน ขายได้ถึงจะจ่ายให้คุณ
ค่ะ
แล้วหมดอายุคุณก็ต้องมาเปลี่ยนให้ด้วย คือเขามีแต่ได้ก็ได้ เราก็มีแต่เสี่ยงกับเสี่ยง แต่เราก็ต้องเสี่ยง
ค่ะ
ใช่ เราก็ต้องเสี่ยง
ค่ะ ค่ะ ต้องเรียนถามท่านบ้างค่ะในเรื่องของการส่งเสริมตลาดชุมชน
เชิญค่ะ
สินค้าโอท็อปหรือวิสาหกิจชุมชนต่างๆ พัฒนาการจังหวัดรวมถึงพัฒนาชุมชนจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ได้มีการเข้ามามีการส่งส่งเสริมในเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ในก็ขอชื่นชมกลุ่มหมี่กรอบต้นกล้านะคะ ซึ่งประสบปัญหาจากภาวะน้ำท่วมนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ประสบปัญหาเรื่องภัยแล้ง
ค่ะ
แต่ทางหมี่กรอบต้นกล้าเนี่ยประสบปัญหาเรื่องของน้ำท่วม คือมีปัญหาเรื่องของอาชีพเรื่องของรายได้ ประสบปัญหาเรื่องหนี้สิน และประกอบกับตอนนั้นหมี่กรอบต้นกล้าก็ได้ไปกู้เงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการจะช่วยเหลือกลุ่มองค์กรในชุมชนและอาชีพที่เสริมรายได้ให้กับชุมชนนะคะ
ค่ะ
ให้เกิดรายได้ แล้วก็ต้องยินดีกับหมี่กรอบด้วยหมี่กรอบต้นกล้าด้วยนะคะที่เอ่อเป็นผู้ที่มีความสามารถนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อย่างเรื่องของการรวมกลุ่มนะคะ ให้มีชาวบ้านได้มีมีอาชีพมีรายได้นะคะ จากสองสามท่าน ปัจจุบันนี้ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าท่านเลยนะคะ ที่ได้มามีอาชีพต่อวันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของการพัฒนาสินค้าก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ โดยส่วนของพัฒนาชุมชนก็ในเรื่องของการลงทะเบียน โอท็อป ซึ่งต้นกล้าหมี่กรอบก็ได้ไปลงทะเบียน โอท็อป แล้ว ในจุดนี้ก็คือเราก็ต้องการที่จะพัฒนาสินค้าของเขาให้เป็นที่ต้องเอ่ออะไรมีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะคะ จากการบรรจุภัณฑ์การมีโรงเรือนมีมาตรฐานต่างๆที่ที่ดีอะค่ะ แล้วก็ในเรื่องของหาตลาดอย่างทางต้นกล้าเขาก็มีความสามารถ แต่ในส่วนของพัฒนาชุมชนก็ส่งเสริมตลาดให้ไปไกลอาจจะในเรื่องของ เอ อี ซี หรืออะไรในต่อไปข้างหน้านะคะ เพราะว่ามีต้นทุนมีมีคุณสมบัติของการเป็นมืออาชีพอยู่ด้วยนะคะ
ค่ะ มองว่าจุดแข็งของ วิสาหกิจชุมชนต้นกล้าคืออะไรคะที่ทำให้ได้รับการยอมรับจากผู้บริโภคค่ะ
อืม ค่ะเขาสะอาดนะคะจากที่มาการจากที่เจ้าหน้าที่มา
ค่ะ
ติดตามตรวจตรวจถามตรวจดูนี่นะคะก็คือความสะอาดนะคะและก็รสชาตินะคะเรื่องของบรรจุภัณฑ์ซึ่งแปลกตาและสีสันเชิญชวนให้ให้น่ารับประทานนะคะแล้วก็รสชาติอร่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ต้องถามบ้างว่าตอนนี้คนในชุมชนเองค่ะ ได้รับประโยชน์อะไรบ้างจากการที่เขาเข้ามามีการรวมกลุ่มร่วมกับทางวิสาหกิจชุมชนผลิตหมี่กรอบจำหน่ายค่ะ
อ๋อ
คุณภาพชีวิตเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างคะตอนนี้
ก็ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็จะไม่มีงานทำนะคะ
ค่ะ
ถ้ามาทำตรงนี้ก็พี่ก็ให้ครอบครัวละหนึ่งคนมาทำนะคะ ก็มีรายได้ไปจุนเจือครอบครัวมีตังค์ไปให้ลูกไปไปโรงเรียน
ค่ะ ค่ะ
มีเงินใช้ซื้อกับข้าวอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยากจนกันนะคะ
อืม
นะคะ ต้องรายได้ต้องจ่ายกันวันต่อวันเลย ต้องให้กันทุกวันเลย
ค่ะ
เพราะว่าเขาต้องใช้กินวันทำวัน
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เหมือนหาเช้ากินค่ำเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เขาก็มีรายได้เฉลี่ยแล้วคนหนึ่งนี่เดือนเท่าไหร่คะ
ใช่ ก็ตกประมาณ เก้าพัน
อืม
ถ้าจะถ้าเป็นช่วงเทศกาลนะคะ สงกรานต์ปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะได้โอ จะมีโอ
ค่ะ
ที มีพิเศษอะไรเงี้ยก็แล้วแต่บางช่วงบางจังหวะ
ค่ะกี่
ถ้าออเดอร์เข้ามาเยอะๆก็
อืม
มีมี โอ ที อีกค่ะ
ค่ะ กี่ครัวเรือนคะที่เข้ามามีส่วนร่วมในการรวมกลุ่มครั้งนี้ค่ะ
ประมาณ ยี่สิบ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะ ประมาณยี่สิบ
ค่ะ ค่ะส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะที่เข้ามาร่วมกันอืม
ประมาณยี่สิบ ผู้หญิงค่ะแล้วก็ผู้ชายก็จะมีอยู่ประมาณ สี่คน สี่ห้าคน
อืม
แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นผู้หญิงทั้งหมด
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนด้วย
ค่ะ ค่ะ
นอกจากหมี่กรอบแล้วเรายังเห็นว่าตอนนี้มีผลิตภัณฑ์
ตอนนี้เราขยายสินค้าตัวใหม่
สินค้าอื่น
ตัวนี้กำลัง
ค่ะ
work ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นข้าวเม่า ซึ่งทำมาจาก อ่า อันนี้เป็นข้าวเม่าปรุงรสนะคะ ซึ่งทำมาจากข้าวเม่าข้าวเจ้าค่ะ
ค่ะ
แล้วจะมีข้าวเม่าข้าวเหนียว จะเป็นรสดั้งเดิม อันนี้จะมีรสชาติอร่อยค่ะ จะออกสามรส
ค่ะ
แล้วก็จะออกเผ็ดนิดๆค่ะ ตัวนี้กำลังนิยม
ค่ะ ค่ะ แล้วส่วน
อันนี้จะเป็นทองม้วนสมุนไพร
นี่
เป็นทองม้วน ซึ่งทำจากผลไม้นะคะ จะเป็นกล้วยหอม ฟักทอง เผือก อย่างเงี้ยค่ะ เราซึ่งจะดัดแปลงมาจากผลไม้แล้วก็สมุนไพร
ค่ะ
ต่างๆค่ะ
วันวันหนึ่งนี่ปัจจุบันนี้จำนวนเท่าไหร่คะในการผลิตต่อวัน
ประมาณ สองพัน กล่อง
อืม
ค่ะต้องทำได้ เพราะว่าลูกค้าบางทีโทรมาวันนี้จะเอาวันนี้นะคะ สองพัน กล่องขอเลย เราก็ต้องทำให้ได้
ค่ะ ค่ะ
คือของเรานี่ที่เรายั่งยืนอยู่ได้นี่ เพราะว่าลูกค้าสั่งปุ๊บได้ปั๊บ
ค่ะ
คุณไม่ต้องมารอ ไม่ต้องมารอห้าวันสิบวันแล้วค่อยมาเอาอย่างนี้ ไม่
ทุกวันไหมคะผลิตมีวันหยุดบ้างไหมทุกวัน
ทุกวันมีวันหยุดเราตอนนี้เราจะหยุดเสาร์อาทิตย์
อืม
ค่ะ เราจะหยุดเสาร์อาทิตย์
ค่ะ ค่ะ จำหน่ายตามท้องตลาดอย่างนี้ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้พี่ส่งอยู่ยี่สิบห้าค่ะ
ค่ะ
ส่งยี่สิบห้าอย่างนี้ก็ยี่สิบห้า ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ปัจจุบันนี้ค่ะ สินค้า โอท็อป ของต้นกล้าค่ะ ได้รับ เอ่อ การการันตีเรื่องคุณภาพอย่างไรบ้างคะ ตอนนี้
ก็ได้รับอย.ได้รับอย.แล้วตอนนี้ก็ปปชก็กำลัง ดำเนินเรื่องอยู่แล้วก็เดี๋ยวพี่ก็จะ
ส่งคัดสรร
อีกหลายอย่างอะค่ะ
ค่ะ
จะส่งคัดสรร
ค่ะจะส่งคัดสรร
ค่ะ อืม ค่ะ ต้องเรียนถามคุณจริยาบ้างค่ะว่าการที่สินค้า โอท็อป จะได้รับการรองรับคุณภาพ อย.เนี่ย เขาจะต้องมีมาตรฐานอย่างไรบ้าง
อ๋อหนึ่งเรื่องของความสะอาดนะคะ เรื่องของหลักเกณฑ์การบรรจุภัณฑ์นะคะ
ค่ะ
เรื่องของ เอ่อ คุณภาพว่ามีสารเจือปนอะไรไหม เราก็ต้องมาตรวจดูนะคะ สินค้าว่ามีอะไรที่เกิดมลภาวะมลพิษกับผู้ ผู้รับประทานไหม เป็นปัญหาไหม อย่างสีใส่สีเข้มไปไหม สีมีคุณภาพหรืออย่างไรดูให้ละเอียดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในช่วงเดือนหน้านี้เราก็จะมีการคัดสรรนะคะ
ค่ะ อืม
ว่าเป็นสินค้าซึ่งจะเข้าไปสู่กี่ดาว หนึ่งดาว สองดาว สามดาว หรือดาวตกนะคะ ก็จะดูจาก เอ่อ ผลิตภัณฑ์เหล่านี้การได้รับรองมาตรฐานสินค้าด้วยนะคะ
ค่ะ อ๋อ ก็ ก็คือดาวที่การันตีคุณภาพสินค้าสามารถที่จะเขยิบขึ้นได้และลงได้ด้วย
ค่ะ ได้ ได้ค่ะ ได้ค่ะเพราะว่าเราพอส่งไปแล้ว
ค่ะ
เอ่อ ถ้าเกิดว่าเจอคณะกรรมการ ซึ่งจะมีคณะกรรมการหลายหน่วยงานด้วยกันนะคะ เป็นผู้พิจารณานะคะอย่างประเภทอาหารก็จะมีคณะกรรมการชุดหนึ่งดูเรื่องอาหารโดยเฉพาะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่เข้าหลักเกณฑ์ก็จะ
ค่ะ
ไม่ได้ดาวอะค่ะ
ค่ะ เอ่อ ให้ความกระจ่างนิดได้ไหมคะว่า หนึ่ง ดาวเนี่ยคุณภาพอย่างไร สอง ดาวคุณภาพอย่างไร สามดาวคุณภาพอย่างไร
อืม ค่ะ ก็คือจะมีหลักเกณฑ์อยู่ด้วยกันหลายข้อนะคะ หนึ่งเรื่องของที่กล่าวไปแล้วเรื่องของความสะอาด ดูว่า
ค่ะ
เออ อย่าง อย่างจะมีใบ ใบรับสมัครอะค่ะ มีหลักเกณฑ์ให้ท่านให้เจ้าของกิจการนี่กรอกนะคะกรอกใน
ค่ะ
ใน ในตัวใบสมัครนะคะ ว่าคุณมีราคาเท่าไหร่เหมาะสมกับราคาที่ เอ่อ จำหน่ายไหม แล้วก็เรื่องของการตลาดมีรายได้จากการจำหน่ายนี่เยอะหรือเปล่า แพ็กเกจการบรรจุนะคะ
ค่ะ
ว่า เออ เหมาะไหม อย่างอาหารร้อนอย่างเงี้ย เอ่อ ใส่กล่องแบบนี้เหมาะไหม ทำให้มีมลภาวะกับไอ้ ไอ้ละลายนี่ไหมอย่างนี้นะคะ แล้วก็เรื่องของ เอ่อ อะไรอะ อาหาร ส่งมาจากต่างประเทศหรือเปล่า คุณภาพ เอ่อ อะไรสินค้านำเข้าไหม ถ้างี้ก็จะทำให้คะแนนลดน้อยลง คือต้องการที่จะให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในชุมชน
ค่ะ
เป็น เป็นสินค้า เป็น อะไรวัตถุดิบที่อยู่ในชุมชนนะคะ
ค่ะ ถ้า ห้า ดาวนี่ล่ะคะ
ห้าดาวนี่จะมีข้อเยอะมากเลยค่ะ หลาย <laughs> อย่างเรื่องของมาตรฐานนี่ก็ต้องมีหลายๆตัวนะคะ มผช อย เอ่อ อะไรหลายๆอย่าง แล้วแต่ประเภทสินค้านะคะค่ะ
ค่ะ อย่างของต้นกล้านี่ได้รับการันตีกี่ดาวแล้วคะ
อ๋อ ยังไม่ได้
จะคัดสรร
ยัง ยังไม่ได้คัดสรรค่ะ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีใบสมัครมาให้เขากรอก แล้วก็ไปคัดสรรที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนะคะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็จะมีคณะกรรมการพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็คณะกรรมการระดับจังหวัดเนี่ยก็จะส่งไประดับประเทศนะคะ ที่กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย
อืม
ทางกระทรวงมหาดไทยเมื่อได้วิจัยวิเคราะห์แล้วว่า เอ่อ คุณมีคุณภาพเหมาะสมนะ ก็จะส่งกลับมาพร้อมใบประกาศนียบัตรมานะคะ คุณจะได้ห้าดาว คุณก็สามารถที่จะไปสู่อะไรในสินค้าในการจำหน่ายสินค้าที่อยู่ระดับประเทศหรือส่งออกอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าได้น้อยดาว
ค่ะ
สมมติว่าสองดาวสามดาว หรือว่า เอ่อ น้อยกว่านี้เราก็จะมีการพัฒนาอีกนะคะอย่างต้นกล้าสมมุตินะคะ
ค่ะ
สมมุติว่าได้แค่สองดาว เราก็จะมาดูข้อบกพร่อง อันไหนที่บกพร่องเราก็จะมาปรับปรุงและก็พัฒนาเพิ่มขึ้นอีกนะคะ
ค่ะ ปัจจุบันนี้ค่ะ จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ สินค้า โอท็อป คุณภาพเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ประชาชนคนในชุมชนค่ะ มีการยกระดับขึ้นมาอย่างไรบ้างแล้วคะ
ค่ะ ใน ในช่วงนี้นะคะ เราก็จะมีคณะอนุกรรมการ
ค่ะ
โอท็อประดับจังหวัดนะคะ เพื่อที่จะประชุมใน ในการประชุมทุกครั้ง เราก็จะมีการพัฒนาให้ข้อมูลเรื่องของการพัฒนาสินค้า เรื่องของการจำหน่าย อย่างตอนนี้เราก็จะมีโครงการของทางรัฐบาล เรื่องของประชารัฐนะคะ ให้ผู้นำซึ่งเป็นผู้นำเครือข่ายนะคะ นำสินค้าไปจำหน่ายตามปั๊มน้ำมันนะคะ ซึ่งได้กำหนดไว้สองแห่งในจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ และก็ตามร้านอาหารดังๆที่มีผู้คนไปแวะกันหลายๆจุดด้วยกันนะคะ
ค่ะ ทางพัฒนาการเองท่านจะมีการส่งเสริมในเรื่องของการยกระดับ โอท็อป สิงห์บุรีต่อไปอย่างไรคะ ในอนาคต
ค่ะ เราก็ตามที่ได้บอกไปแล้วนะคะ มีคณะทำงานเป็นระดับจังหวัด ก็จะมีหน่วยงานซึ่งรับผิดชอบ รับผิดชอบ เอ่อ ด้านต่างๆ ช่วยกันนะคะ ก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวที่
ค่ะ
เอ่อ ตามที่ได้บอกไปแล้วเมื่อไม่กี่วันนี้เราได้มีการประชุมก็คือให้ เอ่อ ฝ่ายท่องเที่ยว ฝ่ายอุตสาหกรรม ฝ่ายพาณิชย์นะคะ มาร่วมมือกันดำเนินการช่วยกันดูแล เพื่อ เพื่อเตรียมการในการคัดสรรด้วย
ค่ะ
เป็นสองประเด็นนะคะ ก็คือเตรียมวัตถุดิบ เอ่อ เตรียมผลิตภัณฑ์สินค้าด้วย เตรียมหลักฐานประกอบการพิจารณาด้วย เพื่อที่จะให้ไปสู่ดาวได้หลายๆได้ได้จำนวนเยอะขึ้นนะคะ จำนวนผลิตภัณฑ์มากขึ้นนะคะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเราจะนำคุณผู้ชมค่ะ ไปดูเรื่องของการผลิตสินค้า โอท็อป ของต้นกล้าค่ะ ในเรื่องของการทำหมี่กรอบค่ะ ดูว่าเขามีวิธีการทำอย่างไรค่ะ
ผลิตหมี่กรอบต้นกล้าของเรานะคะ เราจะทำจากหมี่ชั้นดีนะคะ ซึ่งนำมาลงกระทะทอดในกระทะไฟร้อนๆเลยนะคะ พอทอดให้พองเสร็จเราก็จะเอาลงมาคลุกเคล้าในกระทะ ซึ่งเรามีส่วนผสมอยู่แล้ว จะมีน้ำตาล มีเกลือ มีอ่าแบแซ ซึ่งเราได้เตรียมไว้แล้ว คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ใส่กระทะ ใส่กระทะแล้วก็เราก็เตรียมใส่กระมังเสร็จเอามาให้พนักงาน บรรจุใส่กล่องใส่หีบห่อเพื่อจะนำส่งจำหน่าย ค่ะ
นิดนึงค่ะ
จุด จุดเด่นของเรานะคะ ต้นกล้าหมี่กรอบของเรานี่จะทำมาจากสมุนไพรสีสันที่สวยงามที่เห็นอยู่นี่ เราจะผลิตจากสมุนไพรล้วนๆนะคะ รสชาติของเรานี่จะเน้นรสเข้มหน่อยนะคะ จะออกเปรี้ยวหวานเค็มสามรสอร่อย ค่ะ วัตถุดิบส่วนใหญ่นี่สมุนไพรเราจะนำมาจากชาวบ้านนะคะ ซึ่งจะปลูกดอกอัญชันต่างๆนะคะ แล้วก็ใบเตย ซึ่งจะนำมาตอนเช้าก็จะนำมาให้เราได้ทำทำหมี่เพื่อส่งส่งจำหน่ายทุกวัน ตอนนี้จะมีหมี่กรอบ มีข้าวเม่าปรุงรส นะคะ แล้วก็มีทองม้วน มีข้าวแตน แล้วก็มีข้าวเกรียบงาโบราณ ข้าวแตนนี่ก็จะเป็นข้าวแตนไรเบอรี่ ค่ะ
ค่ะยืนยันนิดนึงค่ะว่าคนที่รับประทานแล้วต้องไม่ผิดหวังแน่นอน
อ๋อ ถ้ารับประทานแล้วรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะของเรารสชาติอร่อยสะอาดถูกหลักอนามัยค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะกับการผลิตสินค้า โอท็อป ของวิสาหกิจชุมชนต้นกล้าค่ะจะเห็นว่า น่ารับประทานนะคะซึ่งผลิตภัณฑ์ที่นำมาใช้นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นสมุนไพรจริงๆนะคะซึ่งอยากให้ประธานกลุ่มค่ะบอก กับวิสาหกิจชุมชนที่กำลัง ดำเนินการยังไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าตอนนี้ได้มีการยกระดับของตัวเองแล้วว่าเขาจะมีการดำเนินงานของเขาอย่างไรให้ประสบความสำเร็จเหมือนเช่นวิสาหกิจชุมชนต้นกล้าค่ะ
อ๋อ ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ อยากว่าถ้าคิดจะทำอะไรอยากก็อยากให้ทำจริงๆ ทำจริงๆ แล้วก็ตั้งใจจริงๆ ตั้งใจสู้แล้วมันก็จะผ่านไปได้แล้วเราก็จะทำสำเร็จได้นะคะ ถ้าเราตั้งใจจริงๆแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คุณจริยาคะฝากถึงผู้ผลิต สินค้า โอท็อป ของ จังหวัดสิงห์บุรีรวมของประเทศไทยค่ะในการที่จะยกมาตรฐานสินค้า โอท็อป ของตัวเองอะค่ะให้ได้รับการยอมรับแล้วก็ขยายตลาดต่อไปค่ะ
ค่ะนะคะในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนทั่วประเทศนะคะในหน่วยงานของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยก็คือ ต้องการที่จะพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากนะคะให้ชุมชนนี้ได้เข้มแข็งช่วยเหลือตัวเองมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ ในส่วนนี้เรารับผิดชอบโดยตรงอยู่แล้วก็อยากจะเชิญชวนนะคะสมาชิก โอท็อป หรือว่าส่วนอื่นที่ยังไม่ได้มีสินค้าเป็นของตนเองหรือมีแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เข้ามามีส่วนรับทราบรับรู้ก็เชิญได้นะคะที่สำนักงานพัฒนาชุมชนทั่วประเทศค่ะทั้งอำเภอและทั้งจังหวัดนะคะ
ค่ะวันนี้ค่ะต้องขอบพระคุณทั้งสองท่านมากค่ะที่ให้ความรู้เรื่องของการผลิตสินค้า โอท็อป ค่ะให้มีคุณภาพเราเห็นถึงความสำเร็จของวิสาหกิจชุมชนต้นกล้าแล้วนะคะนอกจากจะสร้างรายได้แล้วค่ะยังทำให้เศรษฐกิจของประเทศนะคะมีการขยายตัวด้วยค่ะวันนี้ค่ะขอบพระคุณคุณประภาพร หว่างแทนเป็นอย่างสูงค่ะ รวมถึงคุณจริยาค่ะ นุชพงศ์ค่ะ รักษาราชการแทนพัฒนาการจังหวัดสิงห์บุรี ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนำรายการจากลาไปก่อน สวัสดีค่ะ